สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันพ่อสุบันสู่ฟังครับผม จำได้บ่ครับ พ่อสุบัน ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องงวดที่แล้ว วันที่ 16 พฤศจิกายน 66 พ่อเพิ่นถูกหวยครับ 90 ที่พ่อเพิ่นฝันว่า มีพระธุดงค์เอาไก่น้อยสีทองมาให้เพิ่นครับ บ่าวหน่องก็แปลเลขมาให้เพิ่น เพิ่นแปลเลขมาไว้ให้ก็คือ 902 แล้วก็ 109 แล้วก็ 119 บ่ เลขที่เพิ่นให้มาแค่สามหางครับ เพิ่นก็เลยตัดเลน บ่าวหน่องก็บอก เพิ่นก็บอกอยู่ว่าอย่าลืมตัดเลนเด้ เพิ่นว่า เพิ่นก็ถืกครับ 90 ครับ ก็ดีใจนำพ่อเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นคนหนึ่งคือกัน แต่ว่าลาวก็ถามอยู่ว่า บ่าวหน่องเอ้ย เอาฝันพ่อไปเว้านะ มีคนเบิ่งบ่ล่ะ แล้วก็ถามเนาะ บ่าวหน่องว่า มีอยู่พ่อ คนถืกนำหลายอยู่ บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ มีคนถืกนำหลายอยู่ แล้วก็บ่าวหน่องถามว่า พ่อได้ฝันอยู่บ่ หรือว่าซื้อเลขตัวใดไว้อยู่บ่ โอ้ย พ่อก็ฝันอยู่ แต่ว่าฝันดีแฮง แต่ว่าตอนแรกพ่อว่าพ่อสิบ่เว้าให้เจ้าฟังดอก ก็เลยว่า เอ้า เห็นกันแล้วก็เลยลองเว้าเบิ่ง แต่คันพ่อฝันอีก หรือว่าพ่อได้เลขมาแต่ทางใดอีก แล้วพ่อสิมาเว้าสู่ฟังอีกเด้อ เพิ่นว่า แต่ว่าเอาฝันนี้ไปก่อน เพิ่นว่า ฝันอีหลี แล้วพ่อก็เขียนไว้อีหลี บัดนี้เพิ่นก็เลยเอากระดาษที่เพิ่นเขียนเลขให้นั่นล่ะ เอาให้บ่าวหน่องเบิ่ง เพิ่นให้ไว้ เพิ่นเขียนไว้สามหาง เพิ่นเขียนเลขสามโตไว้สามหางคือเก่า แต่ว่างวดนี้มันมีเลขสองโตนำ เพิ่นก็เขียนให้สามหาง บ่าวหน่องก็เลยถามว่า เลขนี้เลขพ่อมักบ่ หรือว่าเลขอีหยัง บ่ เลขฝันพ่อนี่ล่ะ พ่อก็เลยเขียนไว้ เพิ่นว่า พ่อนั่งแปลอยู่ พ่อก็เลยเขียนไว้ บ่าวหน่องเลยถามว่า เอ้า พ่อฝันว่าอีหยัง พ่อคือจั่งได้เขียนเลขไว้ เพิ่นเขียนไว้สามหางครับ เอาเลขสองโตก่อนเนาะ สองโตเพิ่นเขียนไว้ 89 79 แล้วก็ 78 ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง 89 79 แล้วก็ 78 นี่เพิ่นเขียนให้บ่าวหน่องเบิ่งสามหาง แล้วก็เลขสามโตอีกสามหาง มาเบิ่งฟังความฝันเพิ่นบัดนี้ ในความฝันน่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเห็นหนองน้ำใหญ่ บัดนี้ เพิ่นบอกว่า ป๊ะ อยู่นี่ปลาคือสิหลายเว้ย เพิ่นว่า ปลาคือสิหลายเว้ย หนองน้ำนี่ใหญ่แฮงว่าซั่น เพิ่นก็เลย ลงไปจับปลา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าเพิ่นเห็นปลานี่ มันบ่อน มันอันนี้อยู่ ดุมดำดุมดำ บัดนี้เพิ่นก็เลยลงไปจับปลา เพิ่นจับได้หลายแฮงเพิ่นว่า พ่อจับปลาได้หลายแฮงบ่าวเอ้ย เพิ่นว่า หลายจนแบบว่า พ่อใส่กระสอบ ยังมันบ่พอ จนพ่อได้เอาใส่รถ เอาใส่รถกระบะพ่อนั่น เต็มรถเลยเพิ่นว่า แล้วก็พ่อก็เลยเอาไปแจกจ่ายชาวบ้าน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ได้ปลามาเต็มกระบะรถ พ่อก็เลยเอาไปแจกจ่ายชาวบ้าน ให้คนที่เขายากไร้ หรือว่าให้คนที่บ่มีกินน่ะ แบ่งๆๆ กันไปกิน พ่อว่าพ่อฝันดีแฮงบ่าวหน่องว่าซั่น บ่าวหน่อง โอ้ ฝันดีอยู่เด้อพ่อ ฝันว่าได้จับปลา แล้วเลขนั่น พ่อเขียนไว้นั่น เลขอีหยัง บ่าวหน่องถามเพิ่นนะ ลาวเขียนไว้สามหางครับ เลขสามโตก็คือ 788 889 แล้วก็ 709 ที่พ่อเพิ่นเขียนให้บ่าวหน่องเด้ บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเลยว่า พ่อแปลมาจากไส อีหยังจั่งใด เพิ่นก็บอกแค่ว่าเลขฝันเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้ 788 889 แล้วก็ 709 เลขสามโต โอ้ เลขสองโตเพิ่นเขียน 89 79 แล้วก็ 78 อายุพ่อสุบัน 80 ปี รถกระบะของเพิ่นที่เพิ่นเอามาขนก็เลขทะเบียน 3078 3078 ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งงวดนี้วันที่ 1 ธันวา 66 ครับผม ฝันต่องวดพ่อสุบันครับ บ่แน่ครับ เฮาอาจสิได้รับโชคไปกับพ่อเพิ่นอีกก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ลาวก็ว่า คันเลขบ่เข้าอย่าว่าพ่อเด้อ เพราะว่างวดวานคือกัน เลขบ่เข้าก็อย่าว่าพ่อเด้ เพราะว่าเจ้ามาถามฝันพ่อ พ่อก็เว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่มีผู้ใดว่าดอกพ่อ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดล่ะ ขนาดบ่าวหน่องฝันเอง บ่าวหน่องยังฝันบ่เข้า แต่ว่ามันผัดไปโชคดีอย่างอื่น บ่าวหน่องบอกพ่อลาวจั่งซี้นะ อิหยังมันเกิดขึ้นได้เบิดล่ะพ่อ มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคเฮา ดวงเฮา อิหยังหลายๆ อย่างที่มันมาประกอบกัน เพิ่นว่า อ้าว ลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่าลองเบิ่ง เพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันอีกงวดนี้ เพิ่นว่า เอา ย้ำเลขพ่อเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งครับผม 788 889 709 89 79 78 อายุพ่อเพิ่น 80 ปี ทะเบียนรถ 3078 นะ พ่อสุบันครับ คนฝันแม่น คนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับผม คันเข้าอีกงวดนี้บ่ ก็สิเป็นสองงวดซ้อนครับ แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่งเป็นฝันแรก แล้วก็เพิ่งได้คุยกัน คุยกันครั้งแรกเลขก็เข้าเลย เพิ่นฝันว่าพระธุดงค์เอาไก่น้อยสีทองมาให้ เพิ่นก็เลยได้รับโชคครับ เห็นบ่ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด แม่นบ่ครับ จั่งใดก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วผู้ใดได้รับโชคบ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ ถ้าผู้ใดได้ฝัน หรือผู้ใดได้เลขอีหยัง คอมเมนต์ หรือทักไลน์มาบอกบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าลงคลิปสู่ฟังนะครับเนาะ ถือว่าเฮาแบ่งปันกัน ผู้ใดสิฝันแบบใดก็ซ่างครับ ฝันแล้วตีตัวเลขมา ส่งอายุ ส่งตัวเลขมาให้บ่าวหน่องนำแหน่ แล้วบ่าวหน่องก็สิเอามาเว้าสู่เอฟซีหลายๆ คนฟัง เพิ่นบอกว่าบางคนก็บ่อยากให้ เพราะว่าคันเลขมันบ่เข้า เขาก็สิว่า มันบ่แปลกดอกครับ คือบ่าวหน่องบอกตลอดนั่นแหละ มันมีเข้ามีหลุด มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ขนาดเลขบ่าวหน่อง บ่าวหน่องมันก็ยังหลุดเนาะ แม่นบ่ ขนาดผู้ใดว่าให้เคยให้แม่นๆ เลขก็ยังหลุดก็มี อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด แต่งวดนี้เฮามารับโชคใหญ่ไปนำกัน ส่งท้ายปีครับ รับโชคใหญ่ส่งท้ายปี งวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด ก็ยังบ่มีผู้ใดกำหนดได้ครับ แต่ถ้าผู้ใดมีเลขดีๆ เลขเด็ดๆ หรือผู้ใดมีหม่องให้ไปหาเลข ก็ทักมาบอกนำแหน่ แต่ว่าอย่าไปไกลเด้อครับเด้อ คันอยู่ในโซนศรีสะเกษนี่ก็ดีไปอีกอย่าง เพราะว่าบ่าวหน่องอยู่ไกล แต่คันไปต่างจังหวัดมันก็คงจะลำบากเนาะครับเนาะ จั่งใดก็มารับโชค มาลุ้นโชคนำกันคือเก่าครับผม เดี๋ยวไอ้เลขต่องวดแม่ศรีก็เห็นแล้วเนาะ เลขต่องวดบ่าวหน่องก็เห็นแล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปจุดธูปขอโชคคือเก่า แต่สิไปมื้อใดคอยติดตามครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ดูแลสุขภาพนำแหน่ เดี๋ยวสิบ่สบายนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกประการ สวัสดีครับ